สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับมหาแหม่งครับผม วันนี้ผมมาตามดู แปลงข้าวพัน 89ไก่ทองคำนะครับผมที่หว่านไปเมื่อวันที่ 7 เดือนที่แล้วนะครับผมที่ใช้ เป็น ตัวรากแล้วก็หว่านแล้วก็ชักร่องไปพร้อมกันนะครับผมถ้าใครที่ ดูคลิปผมอยู่เนาะก็จะเห็นว่า ตอนนั้นข้าวหว่านไปแล้วโดนฝนนะครับผมก็ค่อนข้างที่ จะบางนะครับแต่ตอนนี้ดูครับ ไม่บางแล้วนะครับผม แต่กอดีมากครับผมแต่กอดีมากนะครับผมพันนี้นะฮะแต่กอค่อนข้างสวยเลยประทับใจเลยตอนแรกเห็นโอ้โหข้าวบางมากครับก็ดูสิครับตรงที่มันห่างๆดูกอสิครับ ดูกอครับ ดูกอสิครับผม นะครับยิ่งห่างยิ่งกอยิ่งห่างยิ่งกอนะครับผมดูครับ กอดีมากๆครับกอดีมากๆที่เห็นนะครับผมตอนนี้ฉีดยา จัดการในตัวนี้ไปนะครับผมเนาะ ก็คือผักปอดนานะครับผมเนาะแถวบ้านแถวนี้เรียกโป่งลม <laughs> นะครับ ก็ ฉีดไปนะครับผมทีนี้ดูสีทั่วไปครับ มันจะออกอมเหลือง เหลืองอมเขียวนะเพราะว่าเพิ่งฉีดทำแห้งไปแล้วก็ฉีดได้2วันวันนี้วันที่3นะครับวันนี้วันที่3ฝั่งนู้น ฝั่งขนู้นนะครับผมฉีด เอโซเดียวๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะเอโซก็คือไอตัว MCPA นะครับผมส่วนฝั่งนี้ฉีดนาโก้ บวกกับ ไอ 2,4D นะครับผม 2,4D เขียวนะครับผมเนาะหมาเขียวเนาะนะครับ ข้อแตกต่างก็คือเรื่องสีสองฝั่งข้าวไม่เป็นไรเลยนะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้ข้อดีของตัวยาทั้งคู่นะครับผมคือข้าวไม่เสียเลยนะครับแต่ผักปอดนะครับผม ก็งอนลงไปฮะคืออย่างนี้ผมว่าถ้าให้ผมประเมินด้วยตัวเอง ผมว่า มันก็ ตายอยู่แหละแต่ว่าไอ้ผักปอดนะครับแต่มันคงจะไม่ 100% นะครับก็คงจะมีฟื้นแต่คงไม่ทันนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่ผมจะดึงให้ดู ข้อดีของยา สองตัวนี้ก็คือนี่ครับหนวดแมว หนวดแมวหนวดปลาดุกหลุดดีมากครับหนวดแมวหนวดปลาดุกหลุดโคนเลยนะครับนี่หลุดโคนเลยอันนี้คือข้อเด่นของตัว ยานี้นะครับผมแต่ตัวนี้ผักปอดมันยังไม่ ผมยังไม่ประทับใจนะครับนี่ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่อันนี้คือผักปอดแล้วก็หนวดแมวแต่หนวดแมวฝั่งที่ฉีดฝั่งนี้นะครับผมทั้ง 2,4D บวกกับ 2,4D บวกกับไอตัว หมาเขียวนะครับผมเนาะ ก็หลุดดีเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เฉาเลยนะครับผมไม่เฉาเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนู้นฉีด MCPA นะครับ ปึ๊บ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  สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย ก็ นี่ครับผมแบ่งครึ่งเลยนะแบ่งครึ่งเลย พอดีกระทงยาวเดินสองหน้าฉีดโปรยนะครับผมไม่ได้จี้นะฉีดธรรมดานะครับผม ส่วนนี้แต่เดี๋ยวผมหาตรงไหนที่มัน เยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย ตรงนี้แล้วกันมีไหม มีแต่น้อยนะ มีแต่น้อย ไอ้นี้คือ กกทรายนะครับ กกทรายโคนยังไม่หลุดนะครับกกทรายโคนยังไม่หลุด แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ โอเค หนวดแมวหนวดปลาดุกหลุดง่ายมากครับ ไม่ต้องดึงนะผมเอามือกวาดเลยนะครับ หนวดแมวหนวดปลาดุกฝั่งนี้หลุดดีมากครับกกทรายอันนี้กกขนาดหลุดครับ นี่อันนี้กกขนาดหลุดดีครับ กกทรายยังไม่หลุดหนวดแมวหลุดดี MTBA หลุดดีมากครับเรื่องของกก ผักปอดล่ะดูผักปอดก่อนมีไหมมี นี่ครับ งอนงอ ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันกับ ฝั่งนู้นนะครับนี่ งอนพอๆกันนะครับ ก็คงจะใกล้เคียงกันสรุปเป็นว่า สองฝั่งนี้นะครับผมทั้ง ฝั่งนี้ที่ฉีด ASO MCPA นะครับผมกับฝั่งนู้นที่ฉีด ทูโฟดีเขียวบวกกันกับไอ อะไรนะเมื่อกี้ผมลืมไอนาโก้ครับผมนะฮะ ถือว่า หนวดแมวผมประทับใจทั้งคู่แต่ว่า ไอ้นี่ ยังไม่ได้ ผักปอดยังไม่ประทับใจแต่เดี๋ยวจะขึ้นน้ำอีก ขออีก2แดดนะครับผมเอาชัวร์ๆกว่านี้นะครับผมขออีก2แดดนะครับผมชัวร์ๆหน่อย ให้มันหลุดเยอะๆกว่านี้หน่อย นะครับผมเนี่ยนะครับผมแต่นี้มันก็หลุดนะแต่ว่ามันยัง ไม่ 100% นะครับผมก็อยากให้มันหลุดกว่านี้นะครับผมนี่เห็นไหม ผมควักเฉยๆนะนี่หลุดโคนหมดเลยนะครับหลุดโคนหมดเลยก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าก็ไม่ 100% นะ ก็พอดีผ่านกอนี้มัน ตรงนี้มันข้าวงามพิเศษนะครับผมก็ ให้ระวังกันด้วยนะครับผมตอนนี้เรื่องของหนอนกอข้าวครับนี่ ก็ว่าจะเอาตอนแรกว่าจะฉีดแต่ว่าทีนี้ ทั้งจะเรื่องของหญ้าทั้งอะไรก็เลยยังไม่ฉีดเนาะ ตอนนี้หนอนกอข้าวกำลังลงนะครับผมตัวเล็กแล้วด้วยก็คงจะเอาน้ำนี้ขึ้นแล้วก็จะฉีดไล่หนอนกอเลยนะครับผมก็ ข้าววันนี้39วันเนาะ40วันแหละตีกลมๆนะครับผมก็ ฉีดได้นะครับผมข้าวยังทัน89ไก่ทองคำเป็นพันธุ์ข้าวเบานะครับผมเนาะก็อายุเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ90-95วันไม่เกินนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดู ฝั่งโน้นนะครับผมว่า ตัวนี้ผมฉีดยาเนาะตัวนี้ฉีดยา ทั้งสองฝั่งนะครับผมแต่จะเดินไปดูอีกแปลงหนึ่งหว่านพร้อมกันวันเดียวกัน อายุเท่ากัน40วันนะครับผมแต่ไม่ได้ฉีดพ่นยา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าข้อแตกต่างระหว่างแปลง นี้ที่ฉีดกับแปลงนั้นนะครับผมข้างหน้าผมนี่แหละที่ไม่ฉีด นะฮะมีข้อแตกต่างเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเดินไปดูกันครับ ปลายงาน โอเคครับแปลงนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าสีจะมี อมเหลืองๆซีดๆนะครับผม ส่วนอีกแปลงนะครับผมนี่ แปลงนี้ ไม่อมนะครับผมเขียว เขียวดีมากนะครับผม <laughs> ตอนนี้แปลงนี้ ที่จริงทั้งผักปอดทั้งไอ้นี่เยอะเหมือนกันนะครับผมโซนนู้นนะครับผมแต่มันฉีดไม่ได้เพราะว่าตัวนั้นมันมีถั่วนะครับผมมันฉีด 2,4-D ไม่ได้ก็เลย ต้องรอก่อนนะครับผมก็เรื่องสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือดูในนี้มันจะยังดูว่าเอ้ย มันก็ใกล้เคียงกันแต่จริงๆมันก็ ถ้าดูตรงนี้สีมันจะสดชื่นกว่าธรรมชาติกว่าดูข้าวไม่ตกใจนะครับผมเนาะนะครับผมข้าวไม่อานไม่อะไรนะครับผม นะแต่หนอนกอเพียบเลยนะครับผมต้องรีบฉีดนะครับผมนี่หนอนกอเพียบเลย นะครับผมเนี่ยไส้แห้งไส้เหี่ยวกัน ก็ ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับผมก็แตกต่างมันก็คือข้าวจะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าจะพืชค่อนข้างเยอะนะครับผมทั้งผักปอดทั้งหนวดแมวแต่ฝั่งโน้นนะครับผมเนาะข้าวอานยานิดหน่อยนะครับผมแต่เดี๋ยวจะฟื้นด้วยกรดอะมิโนนะครับผมเพื่อที่จะ เติมเต็มให้ข้าวมันเจริญเติบโตนะครับผมเห็นไหมครับว่าฝั่งนี้นี่ผักปอด นะฮะนี่ ตัวดีสวยงามนะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดเลยนะครับผมแล้วข้างในเพียบเลยนะครับผมข้างในเพียบเลยก็ เอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันนะครับผมใครที่มีปัญหา ในเรื่องของผักปอดนาตัวนี้นะครับผมยา2ตัวนี้ ใช้เองฉีดเอง ก็ คงจะรู้แล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้นะครับผมก็สามารถที่จะไปฉีดได้แต่อย่าเกินนี้นะครับเพราะว่าข้าวเบา นะครับผมเนาะข้าวเบามันจะแป๊บเดียวนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวดังนั้นอย่าปล่อยนานครับผมก็จะฉีดประมาณ 40-45 วันนะครับผมพอหลังจากตรงนี้นะครับผมถ้าใครที่พร้อมนะ ก็เห็นว่าหญ้ามันตายดีสมมติแปลงเนี้ยฝั่งข้างหลังผมเนี่ย เห็นว่าหญ้ามันตายดีปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่จะหว่านปุ๋ยนะครับผม หว่านปุ๋ยตอนแห้งๆนี่แหละแล้วก็เอาน้ำขึ้นได้เลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าโอ้แต่วันนี้ฝนมันจะตกเนาะทำท่านะ คือใหม่แล้วครับ คือถ้าเกิดว่าปกติถ้ามันแห้งดีนะครับ ก็จะปล่อยให้มันแห้งสนิทเลยนะครับผมแห้งสนิทเสร็จปุ๊บดูว่าหญ้าตายดีแล้วนะครับผมก็หว่านปุ๋ยเลยหว่านแห้งๆอย่างนี้เลยครับผม ก็กะว่าจะหว่านปุ๋ยเม็ดคือ16-20นะครับผมก็หว่านแห้งๆเสร็จปุ๊บ ก็จะเอา น้ำขึ้นไล่ปุ๋ยไปเลยพอน้ำขึ้นเสร็จวัน2วันก็จะฉีดยาไล่กำจัดหนอนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับที่จริงอยากกำจัดหนอนก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำเพราะไม่มีน้ำมันก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับผมต้องมีน้ำฉีดยาต้องมีน้ำนะครับผมตอนนี้ก็เลย รอดูกันก่อนนะครับผมเนาะก็วันนี้นำ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาฝากทุกคนทุกท่านได้รับชมกันแล้วกันนะครับผมเนาะใครที่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงในนาข้าวนะครับผมสามารถนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้มหาแหม่งคงฝากทุกคนทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมวันหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ